อึ้ง หลังวงสาวน้อยแสดงจบ อุ๋งอิ๋งโดน เอฟ ซี พูดถึงแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวของบอสโจกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องความคิดเห็นของแฟนคลับที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งแสดงจนจบแล้ว เรียกได้ว่ากำลังมาแรงเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา จนตอนนี้จากน้องอุ๋งอิ๋งที่เคยเป็นหมอลำ เป็นนักร้องตามรถแห่ธรรมดาธรรมดานะคะ จนวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้กลายเป็นนักร้องชั้นนำระดับประเทศ ประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเดินตามความฝันของตนเองมาได้ถูกทางเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแต่ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าตนเองเคยไปสมัครในวงหมอลำใหญ่ ๆ แล้ว แต่ตนเองก็ไม่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปอยู่ในวงนะคะ จนมาถึงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา น้องอุ๋งอิ๋งตัดสินใจจะมาออดิชั่นกับบอสโจ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มาออดิชั่นกับบอสโจ ซึ่งในครั้งนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ผ่านการออดิชั่น บอสโจได้รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งในวันนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็มากับแม่หน่อย แม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งทั้งสองคนนะคะ ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากค่ะ ที่บอสโจได้รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นนักร้อง อีกทั้งยังพอน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงไม่นาน บอสโจก็ได้รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมค่ะ ซึ่งบอสโจก็ได้ให้การ support และการดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดี จนมาถึงวันนี้วันที่น้องอุ๋งอิ๋งกลายเป็นนักร้องมืออาชีพไปแล้วค่ะ แต่ถึงแม้น้องอุ๋งอิ๋งจะกลายเป็นนักร้องมืออาชีพแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยนั่นก็คือ ความน่ารักความสดใส ความเป็นกันเอง และก็การวางตัวที่ดีของน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีและหลังเวทีค่ะ จนในครั้งนี้ ครั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปแสดงแล้วมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูป และแฟนคลับท่านนั้นนะคะ ก็นำรูปของน้องอุ๋งอิ๋งมาลงในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ พร้อมทั้งแนบข้อความที่ทำให้อ่านแล้วรู้สึกดีใจมากๆ โดยท่านนี้นะคะ ได้เพิ่มข้อความว่าเพิ่งจะสังเกตดูตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะรับทิปมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ด้านหน้าเวที น้องจะค่อยๆนั่งลง ยกมือไหว้ แล้วจับทิปไว้ก่อน ไม่ดึงกระชากเอามาทันที รอถ่ายรูปเสร็จก็น้อมไหว้เจ้าของทิปมาลัยอีกครั้งหนึ่งพร้อมขอบคุณ ยิ้มให้ นี่นับว่าเป็นกิริยาที่สวยงดงามสง่างามของน้องมากๆ โดยเมื่อได้อ่านแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าน้องอุ๋งอิงเป็นเด็กที่น่ารักและก็มีมารยาทดีมากๆเลย พอหากใครได้ติดตามน้องอิงนะคะ ก็จะรู้แล้วว่าน้องอิงเป็นเด็กที่วางตัวดีแล้วก็มารยาทดีอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามและ support น้องอิงไปเรื่อยๆนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ